สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต เอ็น บี เอ นะครับและในวันนี้เป็นวันที่ทุกทีมเนี่ยต้องบอกว่าแข่งมาแล้วจะสิบเกมหมดแล้วทุกทีมนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมีการจัดอันดับครับว่าทีมไหนคือทีมระดับท็อปของลีกกันบ้างทีนี้เราขออนุญาตมาดูกันหน่อยครับกับทีมที่ต้องบอกว่าเคยเป็นสุดยอดทีมน่าจะเป็นทีมเต็งแชมป์เลยก็ว่าไปนั่นก็คือ Phoenix Suns นั่นเองครับที่ในตอนนี้อยู่อันดับเพียงแค่สิบหกเท่านั้นจากการที่พวกเขาเล่นเนี่ยสิบเกมเนี่ยชนะหกแพ้ไปสี่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นตำแหน่งชั่วคราวของ Phoenix Suns เนื่องจากพวกเขาเนี่ยยังมีผู้เล่นไม่ครบยังมีข้ออ้างในการเล่นอยู่แต่ว่า <laughs> เกมป้องกันดูเหมือนจะเป็นปัญหาครับของทีม Phoenix Suns ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเจอทีมไหนเนี่ยพวกเขาก็สามารถทำแต้มได้เยอะถึงแม้พวกเขาจะสามารถทำแต้มได้เยอะกว่านี้หน่อยแต่ว่าซูเปอร์สตาร์ของพวกเขาทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นเควินดูรันแบรดลีย์บิลแล้วก็เดวินบูเกอร์ก็เล่นร่วมกันได้อย่างนี้หน่อย มันก็เลยยังเป็นปัญหาอยู่ คือใครก็บอกนะครับว่า Phoenix Suns เนี่ย ถ้าหากว่าตัวครบเนี่ย ยังไงก็เล่นดี ยังไงก็มาแน่ ไม่เหมือนกับ แอล เอ Clippers เดี๋ยวผมขอดูก่อน แอล เอ Clippers มันหล่นมาอยู่ไหนวะเนี่ย อาทิตย์ที่แล้ว แอล เอ Clippers ยังอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด อยู่เลยครับ แต่มาในวันนี้ครับ แอล เอ Clippers อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ไม่ใช่ของตารางนะท่านผู้ชม ของการจัดอันดับว่าเป็นทีมที่แบบเล่นดีที่สุดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือนับเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เกิดจากการที่เจมส์ฮาร์เดนเข้ามาร่วมทีมนั่นแหละครับ แล้วก็มีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าผู้เล่นนะครับที่มีเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกกับทีมไอตัวค่าบวกลบอะท่านผู้ชมว่าแบบพออยู่ในทีมแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ทีมดีขึ้นไหมเจมส์ฮาร์เดนครับในสี่เกมล่าสุดที่ทำการแข่งขันนะครับที่พาทีม แอล เอ Clippers แพ้เนี่ย ศูนย์สี่ <laughs> เจมส์ฮาร์เดนมีค่าบวกลบรวมกันอยู่ที่ลบหกสิบเจ็ดครับซึ่งกลายเป็นผู้เล่นที่มีผลกระทบทำให้ทีมเล่นห่วยลงมากที่สุดในลีกเลยในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาและผู้เล่นที่มีค่าบวกลบมากที่สุดนะครับก็คือเจสันเททัมครับที่เมื่อลงสนามแล้วเนี่ยจะมีค่าช่วยทีมบวกขึ้นประมาณบวกเจ็ดสิบสองนะครับอันนี้คือเขาคำนวณมาหมดแล้วนะไม่ใช่บวกเจ็ดสิบสองแต้มนะผู้ชมนะเข้าใจให้ดีนะแล้วก็อันนี้นับสี่เกมล่าสุดในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอ่ะนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมทางด้านของ Boston Celtics เนี่ยยังอยู่อันดับที่ สี่ คือ Boston Celtics เนี่ยเคยอยู่อันดับหนึ่งมาก่อนครับแต่ว่าตอนนี้โดนแซงไปแล้วอ่ะมาดูสถิติอีกนิดนึงนะครับนั่นคือเรื่องของทีมที่สร้างความเซอร์ไพรส์นั่นก็คือทีม Houston Rockets ที่ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาชนะติดกันสี่เกมรวดครับต้องบอกว่าเป็นผลจากการที่ทางด้านของอีเมอูโดก้าเข้ามาคุมทีมตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าอีเมอูโดก้าแม่งเป็นโค้ชแบบของจริงว่ะไปอยู่ที่ไหนทีมนั้นก็ดีหมดตั้งแต่ Boston Celtics แล้วไปคุมปีแรกก็พาทีมเข้าชิงเลยแล้วพอมาคุมทางด้านของ Houston Rockets จากทีมดัดๆที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรได้เดลลนลุกไปโอ้ยว้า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 ยชนะกันแบบนี้ได้ยังไงเป็นทีมม้ามืดของปีนี้เลยก็ว่าได้ดูดิไม่มีใครสนใจแต่ว่าเฮ้ยชนะได้แม้กระทั่งทีมใหญ่ๆอย่างทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตแต่คิดดูของจริง แล้วก็ทีมที่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังที่สุดในรอบอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเลยนะครับนั่นก็คือทีม แอล เอ Clippers อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับคือพวกเขาเนี่ยแพ้มาสี่เกมติดแล้วครับตั้งแต่ได้เจมส์ฮาร์เดนเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีม Houston Rockets ก็ไม่ใช่ทีมที่แบบว่ามีอันดับที่แย่ลงมาที่สุดนะครับแต่ทีมที่แย่ลงมาที่สุดก็คือทีม New Orleans Pelicans นะครับที่ลดลงมาสิบสองอันดับส่วน แอล เอ Clippers เนี่ยลดลงมาสิบเอ็ดอันดับส่วนทีมที่มีอันดับที่ดีขึ้นที่สุดเลยนะครับก็คือ Houston Rockets นะที่บวกมาสิบแปดอันดับ Miami Heat สิบสองอันดับ Indiana Pacers เก้าอันดับและก็ Oklahoma City Thunder เก้าอันดับครับอันนี้คือทีมที่แบบเป็นทีมที่แบบเล่นดีนะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์มากที่สุดเลยนะครับซึ่งตัว Houston Rockets ก็อย่างที่บอกไปครับชนะสี่เกมติดคือแบบใครก็มองเลยครับว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนอ่ะทีนี้ขออนุญาตมาดูสิบอันดับแรกนะครับของทีมที่เล่นดีที่สุดในลีกนะตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษท่านผู้ชมอย่าเพิ่งสิบอันดับนะเพราะว่าพอผมมาเห็นอันดับที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยดันมาเป็นชื่อ Milwaukee Bucks ว่ะ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพวกเขาอยู่อันดับที่แปดแต่มาในวันนี้เนี่ยมาเป็นที่อันดับที่สิบเอ็ดซะอย่างนั้นเนบอกว่าจะเป็นทีมเต็งแชมป์เนบอกว่าจะเป็นทีมมหาอำนาจเนบอกว่าจะเป็นการรวมตัวกันของสองสุดยอดผู้เล่นที่เก่งที่สุดนะขณะนี้ทั้งเกมบุกทั้งเกมรับทำทำได้ทุกอย่างเดมิลิลาแล้วก็ยานิส อันเตโตคุมโปยังไงล่ะโอ๊ย มันน่าตกใจที่เมื่อเดมิลิลาดอยู่ในสนามครับท่านผู้ชมครับทีม Milwaukee Bucks จะมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มน้อยลงประมาณ สิบสองจุดห้า แต้มต่อการครอบครองบอลหนึ่งร้อย ครั้งก็คือแบบบัคส์บุกมาถือบอลเนี่ยร้อยครั้งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะได้แต้มประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า แต้มแต่พอเดมิลิลาดลงมาในสนามเท่านั้นแหละลดเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดแต้มนั่นหมายความว่าเดมิลิลาดมันยิงไม่ลงแล้วพอมาดูสถิตินะครับในปีนี้นะครับเดมิลิลาดเนี่ยมีประสิทธิภาพในเกมบุกเนี่ยน้อยที่สุดนับตั้งแต่เป็น rookie เลยนะครับประสิทธิภาพในเกมบุกของเดมิลิลาดตอนที่เป็น rookie เนี่ยเดมิลิลาดมีประสิทธิภาพในเกมบุกอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสาม อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแต้มหรือเป็นอะไรนะแต่เป็นเรตติ้งเฉยๆนะครับแล้วพอผ่านพ้น rookie ไปเนี่ยโอ้โหเดมิลิลาดก็บุกโหดตลอดปึ้งปึ้งปึ้งบางปีไปที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบางปีไปหนึ่งร้อยสิบห้าบางปีไปหนึ่งร้อยสิบแปดบางปีไปหนึ่งร้อยสิบเก้าซึ่งถือว่ามีพลังในการบุกเยอะมากแต่พอมาในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับในวันที่มาร่วมกับจานิส อันเตโตคุมโปที่มิลวอกกี้บัคส์เนี่ยตัวเขากลับลดลงมาครับมีประสิทธิภาพในเกมบุกเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยหกจุดเก้าเท่านั้นซึ่งใกล้เคียงกับตอนที่เป็น rookie เลยอ่ะทีนี้เรามาดูสิบอันดับแรกนะครับที่อยู่ในตารางหน่อยดีกว่าที่เล่นดีนะครับไหนดูซิมีเลเกอร์ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลเกอร์อยู่ไหนเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ดก็ไม่ใช่สิบสองไม่ใช่สิบสามไม่ใช่สิบสี่ เลเกอร์อยู่อันดับที่สิบห้า ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเพราะเลบรอนแบกทีมขนาดนี้ไม่แปลกใจอ่ะมาดูอันดับสิบครับที่เล่นดีที่สุดในลีกณขณะนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านของอินเดียนาเพเซอร์นั่นเองครับจากที่อาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่อันดับที่สิบเก้าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมอินเดียนาเพเซอร์ในตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่บุกโหดมากคือค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของพวกเขาแต่ละเกมเนี่ยสูงมากอันนี้โดยขอนับเฉพาะห้าเกมล่าสุดนะครับคือสถิตินับเฉพาะช่วงอาทิตย์นี้นะท่านผู้ชมนะที่ผมพูดมาเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ไปแพ้กับฮอร์เน็ตเนี่ยโอเคอาจจะแพ้แค่แต้มเดียวไปเจอลูกสุดท้ายตอนที่ลาเมโลบอล steal คนก็แบบสรรเสริญลาเมโลลาเมโลแต่พอหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับไปเจอกับสเปอร์โอ้โหถล่มสเปอร์ยับเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองต่อหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ด ทั้งทั้งที่สเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่มีวิกเตอร์เวมเบนยาม่าแต่ในเกมนั้นมีหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรานี่ไปด้อยค่าวิกเตอร์มีแล้ววิกเตอร์เวนยาม่าในเกมนั้นนะยิงสิบสองลงสามโอ้ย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 ไหนบอกว่าเป็น rookie ที่ยอดเยี่ยมมีความแม่นยำแล้วก็สามารถป้องกันได้อย่างสุดยอดได้ไงล่ะบ้าจริงเชียวโดนไปตั้งร้อยห้าสิบกว่าแต้มโค้ชปั๊บทำอะไรอยู่ กูอยากจะตบปากตัวเองซะเหลือเกิน กูพูดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย แล้วพอเกมต่อมาที่ชนะยูทาห์แจ๊สก็ทำไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้ม เจอกับมิลวอกกี้บัคส์ก็ทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต้ม และในเกมล่าสุดที่ถึงแม้ว่าจะแพ้กับซิกเซอร์เนี่ย พวกเขาก็ยังสามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต้ม มันก็เลยกลายเป็นว่า ห้า เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มรวมกันทั้งทีมนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า แต้ม ต่อการครอบครองบอลหนึ่งร้อย ครั้ง และถ้าหากว่าเราเริ่มนับสถิติตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมานะครับในตอนนี้นะครับทีมอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยกลายเป็นทีมอันดับสองของบริษัท เอ็น บี เอ เลยนะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่อเกมมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต้มต่อเกม เป็นรองเพียงแค่ทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ที่สามารถมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า แต้มต่อเกมครับและสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมอินเดียนาเพเซอร์สามารถทำแต้มได้มากขนาดนี้นะครับก็เกิดจากการเล่นของไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันดาวรุ่งของทีมที่ในตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากค่าเฉลี่ยในการทำแต้มประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมแล้วเนี่ยตัวเขายังมีค่าเฉลี่ยในการทำแอสซิสต์สูงถึง สิบสองจุดสอง ครั้งต่อเกมเลยทีเดียวโอ้โหเยอะมากเลยนะครับถือว่าเยอะมากเลยสำหรับเด็กอายุ ยี่สิบสาม ที่แบบอยู่ในทีมที่แบบไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ในการทำแต้มอะไรเยอะเนี่ยถือว่าเขาสามารถ manage ได้ดีทีเดียว และถ้าหากว่าเรามาดูกันดีๆนะครับคู่หูของเขาก็คือไมล์เทอร์เนอร์คือจ่ายให้กับไมล์เทอร์เนอร์ยังไงเนี่ยก็เป็นแต้มครับมันก็เหมือนกับสต็อกตันกับคาร์มาโลนหรือเปล่าโอเคชื่อฉันอาจจะยังไม่ใช่แต่วิธีการเล่นมันก็ใกล้เคียงมาคู่กันโดยในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมานะครับทางด้านของไทริสแฮมิลตันเนี่ยก็จ่ายแอสซิสต์ให้กับทางด้านของไมล์เทอร์เนอร์คนเดียวแล้วก็แบบแอสซิสต์แล้วก็เป็นแต้มเลยเนี่ยถึง สามสิบห้า ครั้งครับซึ่งค่าเฉลี่ยมันเลยกลายเป็นว่าโอ้โหเกมนึงเนี่ยแฮร์รี่เบอร์ตันจ่ายบอลให้กับไมล์เทอร์เนอร์แล้วได้แอสซิสต์เนี่ยประมาณ เจ็ด ครั้งต่อเกมเลยนะครับ อะไรกันเนี่ยเอามาดูทีมต่อมาครับอันดับที่เก้าครับจากที่อาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือไมมี่ฮีทครับที่ในตอนนี้พวกเขาชนะมาถึงห้าเกมติดเลยทีเดียวแล้วล่าสุดยังชนะสเปอร์อีกแล้วครับกับการเล่นของดันเคนโรบินสันนะครับที่แบบว่าข้ามมาเล่นซะแบบว่า rookie เสียหมาเลยแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับต้องบอกงี้ครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดของไมมี่ฮีทก็คือพวกเขาสามารถกระจายกันเล่นได้อย่างครบถ้วนเพราะทีมไมมี่ฮีทเป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่มี line-up ไหนเลยที่เล่นร่วมกันครบสี่สิบนาทีก็คือแบบว่าชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยเล่นรวมกันแล้วเกินสี่สิบนาทีทีเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเจ็บเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนตัวเนี่ยไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยเจ็บสองอาทิตย์อีกแล้วคือแบบสลับเปลี่ยนหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับทีมไมมี่ฮีทนะครับมันกลายเป็นว่าถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้มีชุดตัวหลักที่เล่นร่วมกันแบบว่าเยอะๆเยอะๆเนี่ยแต่เกมป้องกันของพวกเขากลับสามารถทำได้ดีมากเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ในการเสียลูกโทษเนี่ยน้อยมากต่อเกมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนิดนึงว่าประมาณเท่าไหร่ไมมี่ฮีทนะครับเป็นทีมที่เสียลูกโทษน้อยอันดับที่สองของลีกนะครับซึ่งอันดับหนึ่งน่าแปลกใจว่ะเลเกอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> อันนี้น่าตกใจครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ทีม Miami Heat ก็เป็นทีมที่เสีย turnover น้อยที่สุดอันดับ สาม ของลีกณขนาดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเก็บแต้มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ชูตไม่แม่นนะครับ ทีม Miami Heat เนี่ยเป็นทีมที่ชูตแม่นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของลีกนะครับ คือชูตไม่แม่นแต่เน้นป้องกันอ่ะ เอาประมาณเนี้ยก่อนครับ ก็คือไม่มีซูเปอร์สตาร์ในการทำแต้มอ่ะ แต่ร่วมกันทำเป็นทีม อย่างล่าสุดเนี่ยเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยแบมอเดบโยก็สามารถหยุดวิกเตอร์เมนยามาได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับ แบบก็คือวิกเตอร์เวมบานยาม่าเนี่ยเสีย turnover จากการที่แบมอเดบโยมาป้องกันเนี่ยถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบทีมของไมมี่ฮีทการแบบบีบให้คู่ต่อสู้จ่ายบอลเสียเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้ไมมี่ฮีทยังขึ้นมาได้อยู่ที่อันดับที่ เก้า ถึงแม้ว่าตอนแรกจะเหงามากๆก็ตามแพ้รัวๆเลยช่วงแรกนะครับไอ้หนึ่งทีมนะครับอันดับที่ แปด อันนี้เซอร์ไพรส์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก อยู่เลยครับแต่มาในวันนี้เนี่ยฮิวสตันร็อกเก็ตครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด ด้วยการชนะถึง หก เกมติด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพวกเขาเพิ่งชนะทีมเดนเวอร์นักเก็ตที่เป็นแบบว่าเต็งแชมป์ของปีนี้มาได้ และต้องบอกนะครับว่าผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆของฮิวสตันร็อกเก็ตณขณะนี้ก็คือผู้เล่นที่อ่านชื่อยากมากเลย เดี๋ยวนะ <laughs> ขออนุญาตใช้ Google Translate นะครับ เพราะว่าเมื่อวานจริงๆมีคนบอกผมอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้เอาตาม Google ก่อนนะครับ อัลเปเรนเซนกุลซึ่งเป็นผู้เล่นที่ต้องบอกว่าในตอนนี้มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า แต้ม กับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแบบโอ้ นี่คือการเล่นแบบ semi superstar เลยนะ เนี่ยมี แปดจุดสอง rebound กับ หก assist ถ้าสมมุติว่าเล่นแบบนี้สักอีกสักปีหนึ่งอ่ะขึ้นมาเป็น star ได้เลยแต่ยังไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันของ Houston Rockets ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นก็คือแทบจะไม่เสียจังหวะ transition เลย คือแบบว่าจ่ายบอลเสียแล้วก็โดน fast break โดนอะไรเงี้ยโดนแบบจังหวะสวนกลับเร็วน่ะแค่ประมาณ สิบห้า แต้มต่อเกม ซึ่งถือว่าเป็นการเสียแต้มแบบจังหวะ transition ที่น้อยที่สุดใน เอ็น บี เอ แล้วก็สามารถป้องกันวงนอกได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าพวกเขานะครับในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสียแต้มเฉลี่ยน้อยลงเนี่ยประมาณ สิบ แต้มต่อเกมนะครับดังนั้นเนี่ยทีม Houston Rockets เนี่ยสามารถกดให้คู่ต่อสู้นะครับยิง สาม แต้มไม่ว่าจะเจอใครเนี่ยให้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และจุดอันตรายก็คือตัว สาม คะแนน corner ตรงแถวมุมอ่ะเนี่ย Houston Rockets ครับก็กดให้คู่ต่อสู้เนี่ยยิงลงเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ทางด้านของ Houston Rockets เนี่ยกลับขึ้นมาได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า สาม แต้ม โดยเฉพาะกับการยิง สาม แต้ม corner มันเป็นท่าไม้ตายของอ่าทีมใน เอ็น บี เอ แบบหลายๆทีมเลย แต่พอแบบหยุดท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้ได้ก็คือนี่ สบายขึ้นมาได้เนี่ยนี่เป็นพัฒนาการที่เยี่ยมยอดที่สุดของ Houston Rockets ณขณะนี้นะครับ ซึ่งต้องให้คำชมอีเมอูโดกานะครับที่เป็นโค้ชที่โอ้โหแค่ปีแรกตอนที่คุมให้กับทางด้านของบอสตันก็พาทีมเข้าชิงแชมป์แล้วพอมาคุมให้กับ Houston Rockets ซึ่งถือว่าเป็นปีที่สองนะครับในฐานะอาชีพโค้ชของเขาถึงแม้ว่าจะมาโค้ชให้กับ Houston Rockets แค่ปีแรกเนี่ยทำดีกว่าที่คิดเลยนะไอ้เจมันมาบอกว่าเน็ตบ้านมันมีปัญหาท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยนะครับ <laughs> แต่มันออกช้าไม่ใช่เพราะอะไรผมมัวแต่ทำธุระอย่างอื่นอยู่เนี่ยกว่าผมจะมาอัดคลิปเนี่ยก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับมาลำบากน้องในการตัดต่อนะครับแต่ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะเจมส์ <laughs> มาที่อันดับต่อมาครับ อันดับที่ เจ็ด อย่าง Golden State Warrior นะครับ ตกจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่อยู่อันดับ สี่ ซึ่งต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยทุกคนเหงาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสพอล เคลย์ทอมสัน แอนดรูวิกกิน คือแต่ละคนยิงไม่ค่อยลง โดยเฉพาะกับการยิง สาม คะแนน พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ในการยิงเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ อันนี้คือความแม่นยำอย่างเดียวนะของ สาม คนนี้ แล้วก็จังหวะ transition เนี่ยสวนกลับเร็วเนี่ยของ Warrior ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากครับ ตอนนี้พวกเขาคือจังหวะ fast break เป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบเก้า อ่ะ คือบุกไปเนี่ยในหนึ่งครั้งเนี่ยพวกเขาน่าจะได้แต้มประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่ แต้ม ก็คือถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนผมจะเทียบยังไงดีวะ เวลา layup ได้ สอง แต้มใช่ไหม แต่ว่ากลายเป็นว่าบุกครั้งหนึ่งพวกเขาได้แค่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็น่าจะประมาณ เอางี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นตามเปอร์เซ็นต์ตัวเลขตรงนี้นะครับ คือ Warrior เนี่ยได้ fast break มา layup ไม่ลง มารอบที่สอง layup ไม่ลง มารอบที่ สาม ถึงจะมีโอกาส layup ลงบ้าง อันนี้คือเฉพาะตอนที่แบบเล่น fast break นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยครับดูดิ เคลย์ทอมสันน่ะได้ fast break มาแม่ง layup ไม่ลง <laughs> แบบโล่งๆเลยนะเงืดไหลนี่แหละจึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ตอนนี้มีคำวิพากษ์วิจารณ์มานะครับว่าทางด้านของเคลย์ทอมสันน่ะต้อง drop ตัวเองไปเป็นสำรองแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเล่น หมายถึงว่ามีระยะเวลาในการเล่นในสนามลดน้อยลง แล้วดันให้โมเสสมูดี้ขึ้นมาเป็น shooting guard ตัวจริงแทนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนวอริเออร์ก็ยังคงให้โอกาสเคลย์ทอมสันอยู่นะครับคือต่อเกมเนี่ยได้ยิงเยอะมากๆอยู่เหมือนเดิมอ่ะมาดูอันดับที่ หก นะครับก็คือ โอ เค ซี จากอาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ตอนนี้มาอยู่อันดับ หก นะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเล่นที่ดี โดยเฉพาะกับเหล่า rookie แล้วก็เหล่าผู้เล่นอันปีที่สองนะครับเป็นทีมที่ใช้ rookie มากที่สุดเลยก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเชตโฮมแกลนนั่นแหละครับแล้วก็พวกจอร์จคิดดี้ที่แบบเป็นดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ดูเลย ถึงจะมีตัวเลขอะไรมาผมก็ไม่กล้าพูดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าการันตีอะไรทั้งนั้น เอาเป็นว่า โอ เค ซี ผมขอผ่านไปก็แล้วกันนะครับขอแค่รู้ว่าอยู่อันดับที่ หก ก็พอ <laughs> อันนี้ขออภัยเพราะไม่ได้ดูจริงๆไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่กล้าพูดเลย แล้วก็มาที่ Dallas Mavericks ครับอยู่อันดับที่ ห้า นะครับตอนนี้จากอาทิตย์ที่แล้วอยู่อันดับที่ หก นะครับซึ่งแน่นอนครับการเล่นของลูก้าดอนชิชเป็นตัวจุดประกายสำคัญที่ทำให้ทีม Dallas Mavericks ยังประคองตัวเองไปได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทีมแบบมันจวดจวดจวดเล่นดีขึ้นมาก็คือความแม่นยำของไคลี่เออร์วิงที่อยู่ดีก็กลับมาแม่นซะอย่างนั้นโดยตัวไคลี่เออร์วิงได้ออกมาบอกนะครับว่าสาเหตุที่เขาเนี่ยสามารถกลับมาแม่นได้คือก่อนหน้านี้ไคลี่เออร์วิงยิง สาม แต้มเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในตอนนี้ในช่วง สาม เกมล่าสุดไคลี่เออร์วิงมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนสูงถึงประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คือแบบมันดีดขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม ซึ่งนักข่าวก็ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวไคลี่เออร์วิงก็บอกว่านี่ครับเป็นการตั้งศอกให้ดู elbow ของตัวเองเอาไว้ นี่คือสิ่งที่พ่อของผมและโคบี้ไบรอันสอนผมเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะชูตไม่ลงให้กลับมาที่ fundamental ก็คือให้ดูศอกของตัวเอง แล้วก็ขาทั้งสองข้างเนี่ย balance ดีหรือไม่ และเมื่อเราทำตามนี้ไปเรื่อยๆ คือไม่ต้องนึกถึงผลนะ ให้ยิงให้ตั้งศอกให้มั่นคงอย่างเงี้ยเดี๋ยวความแม่นยำมันจะกลับมาเองครับ ทำไมอยู่ดีประตูเปิดวะ เชี่ยหลอนเลยกู มาลุยกันต่อกับอันดับที่ สี่ นะครับ นั่นก็คือ Boston Celtics นั่นเองนะครับ จากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ร่วงหล่นลงมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมบุกของ Boston Celtics ก็ยังน่ากลัวมากๆในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยชุด starting lineup ก็คือเหล่าตัวจริงเนี่ยถ้าหากว่าลงเล่นพร้อมกันนะครับในการครอบครองบอล หนึ่งร้อย ครั้งพวกเขาจะได้แต้มมากกว่าคู่ต่อสู้ประมาณ สี่สิบเอ็ด แต้มเลยทีเดียว แต่ปัญหาก็คือในช่วงจังหวะสำคัญครับในช่วง clutch shot จังหวะที่แบบชี้เป็นชี้ตายลูกนี้ต้องยิงลงให้ได้เนี่ยในจังหวะ clutch shot สิบเก้า ครั้งล่าสุดของทีมนะครับพวกเขาเสีย turnover ไปถึง หก ครั้ง คืออย่างน้อยเนี่ยลูกที่มันต้องยิงลงชี้เป็นชี้ตายคืออย่างน้อยเนี่ยได้ยิงก็ยังดียิงไม่ลงก็ไม่เป็นไรไง แต่อันนี้คือแบบเสีย turnover เลย แล้วจังหวะเสีย turnover มันก็อาจจะแบบนึกออกไหมแบบโดน fast break สวนกลับไปอะไรเงี้ยและนอกจากนี้นะครับปัญหาของการ turnover ของทีมบอสตันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วงจังหวะ clutch shot นะครับแต่ว่าเมื่อเรามาดูเปรียบเทียบโดยทั่วไป ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาบอสตันเซลติกครับเสีย turnover มากกว่าคู่ต่อสู้ประมาณถึง หก เกม ดังนั้นเนี่ยการเสีย turnover ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญครับที่พวกเขาจำเป็นจะต้องรีบแก้ไขนะครับถ้าหากว่ายังอยากจะรักษาความเป็นอันดับหนึ่งเอาไว้ แต่มีอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของบอสตันครับก็คือว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยิง สาม แต้มคือรัวมาก ทุกคนแม่งยิง สาม แต้มได้หมด แล้วในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราไปดูกันดีๆนะครับบอสตันเซลติกยิง สาม แต้มเยอะกว่ายิง สอง แต้ม คือตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับบอสตันเซลติกเนี่ยถ้าตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบอสตันเซลติกยิง สาม แต้มประมาณ ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือค่าเฉลี่ยสมมติ หนึ่ง เกมเนี่ยบอสตันบุกไปยิงเนี่ยปล่อยบอล หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยใน หนึ่งร้อย ครั้งนั้นจะเป็นการยิง สาม คะแนนไปแล้วประมาณ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบสาม ลูก อันนี้คือการเปรียบเทียบอัตราส่วนเฉยๆนะ อย่างในเกมล่าสุดที่เพิ่งชนะนิวยอร์กนิกส์ในวันนี้ได้นะครับคือพวกเขายิงทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ลูกใช่ไหมคือตลอดทั้งเกมเนี่ยยิง สาม แต้มไปแล้ว สี่สิบสาม ครั้ง นั่นหมายความว่าพวกเขายิง สอง แต้มเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น layup หรือยิงวงในเนี่ยแค่ประมาณ สามสิบหก ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งมันเป็นอัตราส่วนที่น่าแปลกใจมากๆ แล้วโอ้โหคือบอสตันคือหาพื้นที่ยิง สาม แต้มได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วจริงเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม แต้มของบอสตันเซลติกเนี่ยคือต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับอยู่เกณฑ์ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเกมนึงเนี่ยเจสันเททัมจะยิง สาม แต้มประมาณ แปดจุดแปด ครั้งครับแล้วก็ยิงลงประมาณ สามจุดห้า ครั้ง ตรงเนี้ยก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญนะครับส่วนเจเลนบราวน์ก็พอๆกันครับเจเลนมาพอๆกันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก มันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้บอสตันเซลติกเนี่ยเป็นทีมที่บุกอันตรายอย่างมาก โดยเฉพาะกับวงนอกคือเอาคริสตัปพอร์ซิงกิสไปยิงอย่างเงี้ยมึงมึงมึงจะเอาใครมาบล็อกมันวะ <laughs> มาดูต่อที่อันดับที่ สาม นะครับนั่นก็คือเดนเวอร์นักเก็ตนั่นเองครับตกจากอาทิตย์ที่แล้วที่เป็นอันดับที่สองนะครับจริงๆเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจุดอ่อนของพวกเขาที่ต้องแก้ไขมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการยิงลูกโทษ เพราะว่า สอง คนที่ได้ยิงลูกโทษมากที่สุดในทีมก็คือตัวนิโคลาโยคิชกับตัวอารอนกอร์ดอนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษที่ค่อนข้างต่ำครับอย่างนิโคลาโยคิชอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาจริงมันไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าระดับ เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยมันควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อารอนกอร์ดอนครับยิงเยอะมากคือ ยี่สิบแปด ครั้งแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ในความแม่นยำในการยิงโทษเพียงแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้ตัว Denver Nuggets เนี่ยโดน hack a Shaq ได้ก็คือแบบจังหวะสำคัญคือแบบตัดสินใจตีฟาวดีกว่าวัดดวงดูอ้าวตีใครล่ะตีอารอนกอร์ดอนไงยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ถ้าหากว่าดูโดยรวมนะครับทีม Denver Nuggets ก็ยังคงเป็นทีมที่ standard ดีเปอร์เซ็นต์ในการยิงโดยรวมของทีมอยู่ที่ ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์การยิงที่แม่นยำที่สุดในลีกณขนาดนี้เลยนะครับแต่นั่นแหละปัญหาเดียวเลยก็คือเรื่องของการยิงลูกโทษนั่นเองแล้วก็มาดูที่อันดับที่สองนะครับก็คือ Minnesota Timberwolves ที่ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันอย่างแข็งแรงอย่างมากพวกเขาคือทีมอันดับหนึ่งในเกมป้องกันของลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวงนอกที่ในตอนนี้เนี่ยสามารถกดให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการยิงสามคะแนนต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถึงห้าเกมนะครับจากการเล่นทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจตรงที่เฮ้ยสามแต้มอ่ะอย่างที่เราทราบกันดีคือมันเป็นเทรนด์ใหม่ของ เอ็น บี เอ จริงๆไม่ใช่เทรนด์ใหม่หรอกมันมันมาพอสักพักหนึ่งแล้วแต่มันก็เป็นแบบณปัจจุบันนี้เนาะคือทุกทีมเน้นยิงสามแต้มหมดโดยเฉพาะกับ Boston Celtics เห็นไหมแต่ว่า Minnesota Timberwolves กลายเป็นทีมที่แบบ anti meta ยิงสามแต้มอ่ะท่านผู้ชมคือแบบมึงยิงสามแต้มใช่ไหมมึงเจอกูเอาพูดง่ายๆก็คือว่า Minnesota Timberwolves สามารถเอาชนะเทรนด์ในการเล่นของ เอ็น บี เอ ณปัจจุบันได้ครับนั่นหมายความว่าพวกเขาจะค่อนข้างได้เปรียบและเอาจริงวงในไม่ต้องกังวลครับเพราะมีรูดี้โกแบร์ที่ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีมากขึ้นกว่าเดิมจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหเกือบเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็การบุกของทางด้านของแอนแมนนั่นแหละอย่างที่เราทราบกันดีคือไม่ต้องห่วงครับเขาบอกว่าจะเป็นไมเคิลจอร์แดนคนต่อไปเลยอย่างนั้นเลยเหรอวะท่านผู้ชมอย่างนั้นเลยเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอแต่เขาบอกว่าค่าเพิ่มนี่เร็วมากเปอร์เซ็นต์ดีมากแล้วก็อีกหนึ่งคนที่มองข้ามไม่ได้ก็คือคาร์ลแอนโทนีทาวน์ที่ต้องบอกว่าในช่วงสามเกมล่าสุดเนี่ยเขาทำผลงานคือแบบเปอร์เซ็นต์ field goal เนี่ยประมาณอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตีง่ายๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม แต้มโหสามเกมล่าสุดอ่ะยิงสิบลงเจ็ดตลอดอ่ะอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการบุกที่มีประสิทธิภาพมากซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจได้ว่ามันเกิดจากการที่ได้รับพื้นที่จากแอนแมนแล้วก็เกมป้องกันเนี่ยตัวคาร์ลแอนโทนีทาวน์ไม่ต้องแบกเยอะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวงในอ่ะรูดี้โกแบร์คือกินเต็มแล้วคาวก็แค่มาช่วยซ้อนแต่ส่วนใหญ่ทีมใน เอ็น บี เอ ตอนนี้คือยิงสามไงมันเลยเป็นหนักอยู่ที่การป้องกันของพวกปีกซะมากกว่าซึ่งคาวก็ต้องออกมาช่วยบ้างในบางครั้งแต่ว่าพอคาวออกมาช่วยใช่ไหมแล้วทีมป้องกันได้ปุ๊บคาวก็มีโอกาสได้ไป fast break ด้วยไปเล่นแบบเล่นเร็วกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมันกลายเป็นว่าคาร์ลแอนโทนีทาวน์มันกลายเป็นตัวที่แบบว่ากลมกล่อมคือคาร์ลแอนโทนีทาวน์เป็นตัวแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัว skill player เป็นตัวใหญ่ที่สามารถยิงวงนอกก็ได้วงในก็ได้เกมป้องกันก็ได้คือแบบตัวใหญ่คือแบบ all around player มันก็เลยทำให้แกนหลักของ Minnesota Timberwolves หรือว่า core player เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวกันก็คือมีทั้งตัวบุกมีทั้งตัวป้องกันแล้วก็มีทั้งตัว all around คอยแบบอุดช่องว่างให้กันและกันอะไรแบบนี้มันไม่เหมือนกับ แอล เอ Clippers ที่แบบตำแหน่งซ้ำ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 ย้ำกันไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายนี้ครับทีมที่สร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยนั่นก็คือทางด้านของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ทีมที่ตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาทิตย์นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห พวกเขาชนะมา แปด เกมติดแล้วนะครับ ขนาดเจออินเดียเพเซอร์แบบทำแต้มรัวๆเนี่ยซิกเซอร์ยังเอาชนะได้ครับ ด้วยการทำ ห้าสิบ คะแนนของไทริสแม็กซี่แล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ซิกเซอร์เนี่ยคือช่างแม่ง <laughs> คือที่ผมพูดว่าช่างแม่งคือไม่ใช่ว่าซิกเซอร์กำลังจะบอกว่าพวกเขาไม่เอาอะไรตอนเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ พวกเขายังสู้อยู่แต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีแรกน่าจะในรอบ สิบ ปีเลยมั้งที่ซิกเซอร์แบบไม่ใช่ทีมแบบ The Promise Team อะนึกออกไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากว่าจะเริ่มฤดูกาลเมื่อไหร่ก็โหซิกเซอร์ปีนี้ตัวโหดว่ะซิกเซอร์ปีนี้มาแน่เดี๋ยวเจมส์ฮาร์เดนเดี๋ยวเบนซิมมอนนู่นนี่โอ้ยแตกหมด <laughs> แต่พอมาในปีนี้เป็นปีที่ซิกเซอร์น่าจะถูกมองข้ามว่าแบบเออไม่ได้สนใจอะไรมาก น่าจะเล่นไม่ดีหรอก น่าจะไปไม่ได้ไกลหรอก แต่ว่ากลายเป็นว่าเฮ้ย พวกเขากลับใช้สิ่งที่มีอยู่ได้ค่อนข้างดีครับ และซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตทางด้านของนิกเนิร์ดด้วยโค้ชคนใหม่ของทีม แล้วก็ตัวไทริสแม็กซี่ด้วยครับที่step up ขึ้นมา และตรงนี้นะครับนักข่าวก็ไปถามตัวไทริสแม็กซี่ครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีเนี่ยการ assist ของคุณเนี่ยมันถึงแบบขยับขึ้นมาเยอะมาก คือแบบมากกว่าเดิมประมาณ สอง เท่าตัวเลยไทริสแม็กซี่ก็บอกว่าอ๋อเพราะเอมบีดมาเล่นบาสเก่ง <laughs> ผมแค่จ่ายบอลให้เอ็มบีดแล้วเอ็มบีดเนี่ยก็คือทำแต้มได้เลย ผมก็เลยเหมือนได้ assist แบบอัตโนมัติเลยได้แบบสบายๆเลย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการให้คำสัมภาษณ์เหมือนประมาณว่าแบบอวยเพื่อนร่วมทีม ชมเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่า มันก็ไม่ได้เป็นแบบผมว่ามันต้องมีเคล็ดลับอย่างอื่นแหละ แต่เขาอาจจะไม่อยากพูด แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเคลลี่อูเบที่ผมเคยบอกไปคืออยู่ดีก็เล่นดีขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้ผมต้องขอแนะท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าตัวเคลลี่อูเบเป็นตัวป้องกันที่ดีขึ้นครับโดยเฉพาะกับเกมที่เจอบอสตันเซลติกที่สามารถหยุดการทำแต้มของเจสันเททัมได้ คือเจสันเททัมมาเจอกับเคลลี่อูเบอ่ะยิง สิบสี่ ลงแค่ หก มีแค่ สิบหก แต้ม ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนตัวช่วยที่ดีแต่คำถามสำคัญของซิกเซอร์ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมอันดับหนึ่งก็ตามก็คือ ถ้าสมมติว่าไทริสแม็กซี่โดนหยุดได้ล่ะ คือในตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าไทริสแม็กซี่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของตัวเอง ซึ่งมันทำให้ทุกคนยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ เลยแบบมันยังไงว่าไม่เคยศึกษาการเล่นของมันมาก่อน มันก็เหมือนกับ Attack on Titan นะท่านผู้ชมตอนเราเจอไททันใหม่ๆอ้า จับกูแดกแต่พอเริ่มไปดูฟิล์มอ๋อมันจับเรากินแบบนี้จุดอ่อนมันเป็นยังไง เริ่มศึกษาเข้ามาก็เริ่มที่จะฆ่าไททันได้ต้องฟันที่ท้ายทอยต้องเอาเอเลนเยเกอร์มาเป็นอัคเคอร์แมนนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยครับไทริสแม็กซี่ถ้าสมมติว่าโดนอ่านเกมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะถูกหยุดได้เหมือนกัน และคนที่เห็นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยโดยที่ไม่ต้องเป็นไททันนะครับนั่นก็คือวิกเตอร์เวมเบนยาม่าที่มาในตอนแรกทุกคนก็แบบโหเราจะฆ่ามันยังไงวะมันป้องกันมือมันยาวมากมันโหดมาก แล้วเราจะป้องกันไม่ให้มันยิงยังไงวะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายนะตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า เอ็น บี เอ จะเริ่มปรับตัวกับวิกเตอร์เวมเบนยาม่าได้ สามารถที่จะหยุดได้โดยเฉพาะกับแบมอเดบาโยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เห็นไหมบีบให้วิกเตอร์เล่นยากแล้วก็เสีย turnover ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันเริ่มเห็นจุดอ่อน ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยเป็นข้อกังขาว่าถ้าสมมติไทริสแม็กซี่ไม่ได้ฮอตขนาดนี้ซิกเซอร์จะยังไปต่อได้หรือเปล่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับในแต่ละทีมที่ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วผมก็เชื่อว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยน่าจะช่วยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดู เอ็น บี เอ ในอาทิตย์ต่อไปได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ